ธรรมะสวัสดีครับ พบกับผมผอ.ปานกับคลิปวิชาการเพื่อสรรสร้างสถาบันครอบครัว วันนี้การเคารพและเห็นคุณค่าในตนเองเราสร้างได้ การเห็นคุณค่าในตัวเองเป็นสิ่งที่ฝึกฝนให้เกิดขึ้นได้ โดยเริ่มจากตัวเองหรือการสนับสนุนจากคนรอบข้าง เพียงปฏิบัติตามคำแนะนำดังต่อไปนี้ คิดเกี่ยวกับตัวเองในแง่บวก เมื่อทำผิดพลาด หลายคนอาจกดดันหรือโทษตัวเองมากเกินไป ซึ่งควรพยายามคิดเหมือนตนเอง จะให้คำแนะนำกับเพื่อนสนิท โดยพึงระลึกอยู่เสมอว่าตนมีค่า และมีความพิเศษที่ไม่เหมือนใคร และแม้ว่าจะมีปัญหาใดๆ เกิดขึ้นก็สามารถที่จะข้ามผ่านมันไปได้ ตระหนักถึงข้อดีและความสำเร็จของตนเอง อย่าให้ความรู้สึกในแง่ลบบดบังจนมองไม่เห็นข้อดีของตนเอง โดยอาจลองเขียนถึงสิ่งที่ทำได้ดีหรือความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ แล้วแปะไว้บนผนังเพื่อเตือนตัวเอง หากคิดไม่ออกให้สอบถามความคิดของคนใกล้ชิด ซึ่งบุคคลรอบข้างควรสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ที่มี self-esteem ต่ำด้วยการสนับสนุน ชมเชย และให้กำลังใจเป็นประจำ กล้าปฏิเสธในสิ่งที่ตนไม่ต้องการ ผู้ที่มี self-esteem ต่ำมักไม่กล้าปฏิเสธผู้อื่น แม้ตนเองจะไม่ชอบหรือไม่ต้องการสิ่งนั้น ซึ่งอาจยิ่งทำให้เกิดความรู้สึกหดหู่ หรือไม่พอใจในตนเองมากยิ่งขึ้น ทางที่ดีควรนึกถึงตนเองให้มากขึ้น โดยเริ่มปฏิเสธในสิ่งที่ฝืนใจหรือไม่ต้องการ ทำในสิ่งที่ตนมีความสุข ไม่ใช่เรื่องผิดหากจะทำตามใจตัวเองบ้าง เพราะจะทำให้รู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขมากขึ้น ทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้มี self-esteem สูงขึ้นไปด้วย รักษาความสะอาดของร่างกาย การหมั่นดูแลความสะอาดของร่างกาย และสวมเสื้อใส่เสื้อผ้าที่สะอาด จะช่วยเพิ่มความมั่นใจกับผู้ที่มี self-esteem ต่ำได้ วิธีสร้าง self-esteem ที่ใครๆก็เริ่มได้ในวันนี้ 1. วิธียอมรับและอยู่กับปัจจุบัน อันดับแรกเลย เราต้องเข้าใจตัวเองก่อน และเข้าใจสภาพการดำรงชีวิตในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นด้านครอบครัว การเลี้ยงดู ทัศนคติที่ได้รับการปลูกฝังมา สภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย ความพร้อมในด้านฐานะและอาชีพที่เป็นอยู่ เข้าใจจุดแข็งจุดอ่อนของตนเอง เมื่อเราเข้าใจสิ่งที่เรามีอยู่หรือเป็นอยู่แล้ว เราแค่มานั่งทบทวนว่ามันมีคุณค่าในทางตรงหรือทางอ้อมอย่างไรกับเรา ในจุดที่เรามองว่ามันทำให้เรารู้สึกแย่และบั่นทอนกำลังใจหรือศักยภาพในตัวเรา เราก็ควรที่จะกล้าลุกหรือเดินออกมาจากกรอบความคิดนั้นๆและลองเผชิญทางเลือกหรือแนวทางใหม่ๆดูบ้าง เพื่อจะได้ช่วยให้เรายกระดับจิตใจและเห็นคุณค่าในตัวเองมากยิ่งขึ้น 2. วิธีเลิกยึดติดกับอดีตหรือความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้น อยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ธรรมดามากที่ทุกคนที่เคยทำผิดพลาดมาเหมือนกับสำนวนที่ว่าสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง หลายๆคนที่ยังคงวิตกจริตและยึดติดกับความผิดพลาดหรือเหตุการณ์ในอดีต แล้วนำมาเป็นการกำหนดทิศทางในชีวิตตนเองว่าจะต้องเป็นแบบนั้นเพราะเราแย่ เราเคยผ่านประสบการณ์ไม่ดีเราไม่มั่นใจตัวเองเลยจากการที่เราเจอแบบนั้นแบบนี้ แต่คนเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกได้และสามารถที่จะเปลี่ยนความผิดพลาดหรือสิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงลบมาเป็นบทเรียนเพื่อสอนเราได้ ไม่ให้เราไปทำผิดพลาดซ้ำอีกนำมาช่วยในการพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นอยากให้ลองเปลี่ยนวิธีคิดและหันมาให้กำลังใจตนเองอย่าบั่นทอนตัวเองเลือกที่จะมองในมุมที่เป็นจุดดีจุดที่เราสามารถเรียนรู้เพื่อนำมาต่อยอดและพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น 3. การแยกแยะความเป็นจริงและการดราม่าหรือการคิดปรุงแต่งไปเอง ทุกวันนี้คนเรามีความรู้สึกกลัวหรือวิตกกังวลส่วนใหญ่แล้วมาจากการปรุงแต่งทางความคิดกันเยอะ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วอาจจะไม่ได้มีเรื่องดราม่าเท่าที่เราคิดได้ ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราจะขึ้นเวทีเพื่อนำเสนอผลงานเราก็จะวิตกกังวลไปก่อนแล้วว่า กลัวที่จะพูดผิดหรือพูดติดขัดจำบทไม่ได้นำเสนอได้ไม่เป็นมืออาชีพกลัวคนจะไม่ชอบหรือเหตุผลต่างๆนานาที่เรานั้นเองนำมาปรุงแต่ง 4. ขอบคุณสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน คนเราส่วนใหญ่ชอบรอที่จะขอบคุณหรือดีใจกับเรื่องใหญ่ๆที่เกิดขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้วทุกวันนี้เรามีเรื่องต่างๆมากมายในแต่ละวันที่ทำให้เรารู้สึกดีใจขอบคุณได้ ผมแนะนำให้ลองนึกถึงและจดออกมาผ่านสมุดบันทึกหรือในโน้ตของมือถือก็ได้ แล้วแต่ความสะดวก ใช้เวลาไม่นานในการลอง list ออกมาสัก 4-5 ข้อในแต่ละวัน ว่าเรารู้สึกขอบคุณเรื่องอะไรบ้างที่ผ่านเข้ามาในวันนั้นๆ เช่น ดีใจในวันนี้ที่ได้ทำงานที่ได้รับมอบหมายทันตามกำหนด ดีใจที่ได้กินข้าวมื้ออร่อยกับกลุ่มเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานาน หรือดีใจในวันที่อากาศดีเดินไปทำงานได้อย่างสบาย 5. การออกกำลังกายและรักษาสุขภาพตนเอง การออกกำลังกายทำให้เรามีความรู้สึกกระปรี้กระเปร่า กระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้น แถมตามมาด้วยการที่มีรูปร่างดูดี สุขภาพดี ระบบเผาผลาญทำงานดีขึ้นอีกด้วย สุดท้ายนี้เกี่ยวกับ Self Esteem จากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดในข้างต้น หวังว่าทุกคนที่ได้ฟังถึงคำว่า Self Esteem มากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งยังเข้าใจถึงผลกระทบและประโยชน์ของมัน และวิธีการพัฒนาและเสริมสร้างให้มี Self Esteem ได้ดีขึ้น ธรรมะขอบคุณครับ